สนับสนุนข่าวโดย ไอ อาร์ พี ซี มุ่งสู่เป้าหมายที่ท้าทายและยืนหยัดได้อย่างยั่งยืน
ที่ฝายแก้งแต้ ตำบลห้วยแดง บ้านโคกโกง หมู่ ห้า ตำบลกุดว่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ นายอลงกรณ์ พลบุตร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานเปิดพิธีส่งมอบฝาย โครงการสายธารร่วมใจสร้างฝายมีชีวิต เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โดยมีนายชัยธวัฒน์ เนียมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยนายนิยมรัตนเย็นใจ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน นายสุนทรนาเมืองจันทร์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้จัดการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาต่างๆในพื้นที่ ส่วนราชการประชาชนร่วมในพิธี นายสุนทรนาเมืองจันทร์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัฐบาลได้เชิญหน่วยงานเสนอโครงการและกิจกรรมร่วมเพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจึงได้ดำเนินโครงการสายธารร่วมใจสร้างฝายมีชีวิตเฉลิมพระเกียรติโดยมุ่งเน้นสนับสนุนการสร้างฝายแบบฝายมีชีวิตกล่าวคือเป็นฝายชะลอน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินและชะลอการไหลของน้ำเป็นแก้มลิงธรรมชาติในฤดูน้ำหลากเพื่อป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติโดยเฉพาะภัยแล้งและอุทกภัยรวมทั้งเป็นการกักเก็บน้ำไว้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในฤดูแล้งสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชนตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมและผลประโยชน์ร่วมกันของธนาคารตามหลักการสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนอีกด้วย
ที่กำหนดไว้ในครั้งนี้นะคะ
การ
ได้ครบถ้วนเลยค่ะ
ครับการปลูกต้นไม้นี้จะเป็นต้นครับแล้วการนี้เพื่อเป็นสิริมงคลขออนุญาตเปิดฝายอย่างเป็นทางการนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ต้องขอบคุณ
เริ่มต้นเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับคุณหมอ
ค่ะไปเป็นฝาย
เริ่มต้นเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับคุณหมอ